สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุมความสุขนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ จูนจะพาเพื่อนๆมาชมกุหลาบหินต้นนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆยังจำกันได้นะคะ กุหลาบหินต้นนี้เราโน้มกิ่งนะคะ โน้มกิ่ง แล้วเขาก็แตก แตก แตกกิ่งใหม่ออกมานะคะ เป็นช่อเป็นต้นแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะแยกต้นตรงนี้ค่ะ ไปลงในแก้วนะคะ ลงในแก้วอีกทีหนึ่ง เพื่อให้เขามีพื้นที่หาอาหารได้มากขึ้นนะคะ เราก็เลยจะทำการย้ายจากตรงนี้นะคะ มาลงในแก้ว เมื่อเขาโตประมาณนี้เราค่อยเอามาขยายลงกระถางใหญ่อีกทีนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ต้นนี้เราโน้มกิ่งลงมานะคะ เพราะว่าเมื่อเขาโน้ม เมื่อ เมื่อกิ่งเขานะคะ มาอยู่ตรงที่ใกล้ๆดินนะคะ เขาก็สามารถแทง แทงหน่อ แทงกิ่งใหม่ออกมาได้ด้วยนะคะ เหมือนกับเป็นต้นใหม่เลยละค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ แต่ก่อนไปดูนะคะ เดี๋ยวเราไปปรุงดินกันนิดนึงก่อนค่ะ ค่ะ เราจะปรุงดินเพื่อจะเอาใส่ไว้ในแก้วนะคะ ซึ่งแก้วแต่ละใบนะคะ เราก็จะมีฐานรองก้นไว้แบบนี้นะคะ เพื่อนๆ ฐานรองก้นอย่างนี้ พอเรารดน้ำนะคะ น้ำเขาก็จะไม่ถึงดินนะคะ เมื่อน้ำไหลลงมาก็จะเก็บกักน้ำไว้ข้างใต้ใต้ก้นแก้วนะคะ แล้วเขาก็จะระเหยขึ้นมาเลี้ยงต้น กุหลาบหินของเราได้นะคะ เราก็ใช้วิธีนี้ค่ะ เราใช้มูลไส้เดือนเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ใช้ดินปลูก ดินปลูกแคนตัสนะคะ ซึ่งผสมหลายๆอย่างหินภูเขาไฟแล้วก็ หลายๆอย่างไว้เรียบร้อย แล้วก็ดินของเราธรรมดานี่นะคะ ผสมให้เข้ากันเลยค่ะ แล้วเราก็จะเอามาปลูก เอามาใส่แก้วไว้นะคะ เพื่อเอาไว้ปลูก กุหลาบหินของเราเลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็คนแบบนี้เลยนะคะ พอให้ดินหมาดๆนะคะ เพื่อนๆ พอให้ดินหมาดๆ เราก็เอาลงแก้วเลยค่ะ ลงแก้วเตรียมพร้อม เดี๋ยวเราก็จะตัดกิ่งที่เขางอกออกมานะคะ จากต้น เพราะว่าที่ต้นนะคะ ก็จะ หาอาหารไปเลี้ยง ยอดนี้ไม่ทันแล้วนะคะ เพราะว่าข้างล่างแย่งอาหารไปก่อนแล้วค่ะ อันนี้เราก็เลยต้องแยกเขาออกมาก่อนเลยนะคะ พอเราปรุงดินได้ที่นะคะ ก็ใส่แก้วเลยค่ะ แล้วก็ใส่แก้วเลย นี่เลยค่ะ เพื่อนๆ ใส่แบบนี้เลยนะคะ ใส่แก้ว พอประมาณนะคะ ก็เดี๋ยวเอา เอาจะเอาต้นกุหลาบหินที่อยู่ตรงโคนต้น ต้นใหญ่นะคะ แยกหน่อออกมาเลยค่ะ ก็จะแยกหน่อออกมาเลยนะคะ นี่เลย นี่เลย เราจะมีทั้งหมดสี่แก้วนะคะ เราจะแยกประมาณสี่ต้นค่ะ แยกประมาณสี่ต้น เราเพื่อเราแยกแบบนี้เพื่อให้เขามีพื้นที่หาอาหารได้มากขึ้นนะคะ เราก็แยกสี่ต้นไว้ เดี๋ยวพอเขาโตแล้วค่อยหากระถางใหญ่ๆ ใส่เขาอีกรอบนะคะ นี่ค่ะ เตรียมดินแบบนี้ไว้เลยนะคะ เพื่อนๆ เตรียมดินแบบนี้ไว้เลย พอเรา ตัดต้นเข้ามาก็จะอยู่ ในแก้วน่ารักน่ารักแบบนี้เลยนะคะ นี่ดินเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปเตรียมตัดกิ่งกันเลยนะคะ ไปชมกันเลย ค่ะ เดี๋ยวเรามาทำการเอา หน่อที่เขาแตกมาใหม่นะคะ ไปลงแก้วนะคะ เรามาเลือกดูก่อนเลยค่ะ นี่เลยค่ะ เราก็สามารถขุดหน่อเข้ามาได้เลยนะคะ กระถางนี้เราปลูกไว้หลายต้นนะคะ มันจะมีต้น อันนี้เราไว้ขยายแคนตัสยิมโนหัวสีนะคะ นี่เลยตัดมาเลยค่ะ ได้มาแล้วหนึ่งต้นนะคะ เพื่อนๆ นี่ค่ะหนึ่งต้น เดี๋ยวเราเตรียมไว้ก่อนค่ะ เราจะได้เอาลงแก้วพร้อมๆกัน นี่ค่ะ ต้นที่สองนะคะ เราใส่แก้วที่สองไว้ มาดูต้นนี้ค่ะ ใบเขาร่วง ใบเขาร่วงก็ดีอย่างนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะงอกให้เรา งอกต่อให้เราเลยค่ะ นี่ต้นที่สามนะคะ เพื่อนๆ ต้นที่สามมาแล้ว เหลืออีกต้นหนึ่งค่ะ เพราะเรามีสี่แก้วนะคะ ต้นนั้นออกไม่ได้ เดี๋ยวเราค่อยเอาทีหลังก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ ต้นนี้ค่ะ ได้มาแล้วค่ะ สวยไหมคะ น่ารักอย่างนี้แหละค่ะ เพื่อนๆ นี่นะคะ เพื่อนๆที่เราได้มา เราก็มาเตรียมเขาลงแต่ละแก้วเลยค่ะ ที่เราเตรียมดินไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะ นี่เลย นี่ค่ะ เมื่อเราได้อย่างนี้มาแล้วนะคะ เมื่อเราได้อย่างนี้มาแล้ว เราก็เอาเขาลงเลยค่ะ ที่เราเตรียมดินไว้นะคะ เด็ดใบเขาออกก่อนก็ได้ค่ะ เด็ดใบแล้วก็เสียบไว้ข้างๆนี้เลยนะคะ เสียบไว้ข้างๆนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะงอกต่อให้เราอีกนะคะ นี่เลยค่ะ ถ้าใบเขาหลุดก็ไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะว่า เขาก็สามารถงอกอยู่ได้ค่ะ นี่ค่ะ ต้นนี้เราก็ ทำหลุมให้เขาเลยค่ะ เมื่อกี้ต้นเมื่อกี้ใบเขาเยอะนะคะ เราก็เลยเด็ดใบใบออก ต้นนี้โอเคเลยค่ะ อยู่ในแก้วนี้พอดีนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เลย ใส่ไปเลยอีกแก้วหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็อีกแก้วหนึ่ง เพื่อนๆเห็นไหมคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ได้ทั้งหมดเลยนะคะ สี่แก้วพอดีค่ะ เราก็ได้กุหลาบหินอีกสี่แก้วเลยนะคะ อันนี้เราแยกมาจากต้นใหญ่นะคะ
I think he home.
อืม
I it's making always. Have they
เมื่อเราทำการขยายเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มาจัดวางไว้อยู่ที่ด้วยกันเลยนะคะ ไว้กับกลุ่มของแคนตัสนะคะ ค่ะ คลิปนี้คงต้องเอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
Thank you.